แต่ไม่แน่นะถ้าเรามาทัน อืม เห็นไหมมาทันไหมทุกคน บอกอยู่ ทีแรกเราคิดว่าไม่ทันแล้ววอดเออวอดอันนี้ ทุกคนสอง อี พี แล้วหมายความว่าวอร์ดพีสุดเบอร์เลย นี่จะเป็น อี พี ที่สาม ของหนองชายเขาทุกคน ไปดูกัน อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี สุดท้ายที่หนองชายเขานะครับ ไปดูกันว่าจะได้เพิ่มไหม วอร์ดพีทุกคนไปดูกันเลย เรามาลุ้นกัน ส่วนมากปลามันจะทำอยู่แถวรากไรนัวเห็นวอร์ดแล้ว แต่ว่าน้ำมันลึกทุกคนเออเอายากสักหน่อย ล้วงยากด้วยแล้วน้ำมันลึกด้วย ไม่ธรรมดาด้วยนู่นวอร์ดอยู่ด้านในนู่นนู่น ขาวอยู่นู่น ลองดูวอร์ดแรกก่อน มันไปได้หลายซอก คุยเลย เห็นไหม เราเสียเปรียบมัน เพราะว่าน้ำมันลึก แล้วก็เวลาน้ำกระเพื่อม วอร์ดปีนี่ทุกคนใต้กิ่งไม้อะไร เรามันเสียเปรียบมันนู่นวอร์ดปีซอกไม้อะไร ดูมีไหม ไปได้เลยใต้ต้นไม้นู้น ฟับวอร์ด ไม่ค่อยทันมันหรอกส่วนมาก ถ้าวอร์ดลอยแบบพันนั้นนะ ไปไปกันต่อ อย่ามัวไปเสียใจ กับบอร์ดที่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าวอร์ดเยอะแยะเราต้องแอบดูตามแถวซอกแบบนี้ เพราะว่ามันจะอยู่ ในซอก เนี่ยเห็นไหมทุกคน นั่น มัวถ่ายวอร์ดอยู่ไม่ได้ทุกคนปลามันวิ่ง เห็นไหมไม่ทันมัน คือพอน้ำกระเพื่อมนี่ก็รูหนึ่งเห็นไหม ไม่ทันมันหรอกส่วนมาก ส่วนมากเลยจะไม่ทันมัน นู่นดูอ่ะมันอยู่ในซอก วอดสวยๆไปทุกคนฮึ นู่นเลย ไม่ทันมันหรอกบอกได้เลยว่าไม่ทันมัน ไม่ค่อยทันมัน เห็นไหม เดี๋ยวรอจังๆสักตัวที่ วอดมีอีกไหมขวางนั้น น้ำมันลึก สู้ไม่ก็ทานสู้ปลากัดไม่ก็ได้ ไปเดี๋ยวอย่าไปเสียใจแต่ว่า เยอะแยะ แต่บอกเลย เป็นแหล่งที่ว่า ที่มานะสุดเบอร์กว่าเพื่อนเลยทุกคน คือวอดทุกตัว ไปเราไปหาเน้นๆสักวอด นี่ก็วอดอยู่กลางน้ำ อย่าไปลุ้นเลยตัวนู้น ที่มันอยู่ทุกคนพอน้ำกระเพื่อบเรียบร้อยเลยปลาวิ่งออกหมด อันนี้แตกแล้ว อืมวอดพี่ ปลาเข้ามาแล้ว วิ่งเข้ามาดำปืดทุกคนอืม ว่าวิ่ง อืม อันนี้ อันนี้สุดแล้ว สุดแล้วทุกคน ปลาวิ่งออกมาดำปืดมาเลยที่ฉันเห็น เห็นเลยปลาวิ่งออกมา ไปไหนแล้ว อืม ตัวนี้ไม่ใหญ่แต่ว่าอืม ใส่ถุง อย่าโชว์นาน ก็ไปสรุปทีเดียว เพราะว่าน้ำมันจะกระเพื่อมหมดทุกคนปลามันวิ่งออกจากรู อืม บอกเลยว่าเด็ดน้องใจเขา ไปไปกันต่อ นี่น่าจะเป็น อี พี ที่สามแล้วทุกคน อี พี ส่งท้ายหนองใจเขา เราเดินหาวอดต่อไป วอดนึงลาว แต่วอดนี้น่าจะ ไม่ค่อยเก่งทุกคนเพราะว่ามันอยู่กลางน้ำแต่ไม่แน่นะถ้าเรามาทัน อืม เห็นไหม มาทันไหมทุกคน บอกอยู่นี่ ทีแรกเราคิดว่าไม่ทันแล้ววอดแอลวอดอันนี้ อืม แต่แล้วเราก็ทัน เดี๋ยวจะไม่ดู อืม ปลา หางใบโพก็มีนะทุกคน บอกเลย เก็บหมด อี พี ที่สาม อี พี เก็บแล้วทุกคน อืมนี่ นี่ ทุกคนใส่ถุงก่อน ให้ดูนานๆไม่ได้ บอกเลยวอดพี ไปไปต่อ เสียดายโพรงนั้นน่ะ เก็บวอดเก็บวอด คือถ้าเราล้วงส่วนมากไม่ค่อยทันนะทุกคน มันวิ่งหมดพอเราล้วงไม่ฝีมือด้วยนุ่งดัวนุ วอดแล้วนุทุกคน จะล้วงยังไงนี่อืม วอดอยู่ในโพรง แล้วปลาไม่รู้ไปไปไหนแล้ว ดำพืชมาที่ อย่าได้มากวอด ไม่มีไข่นะทุกคนที่เราทำได้เพราะว่ามันไม่มีไข่ คือมีเหมือนจะทุกซอกเลยทุกคน ที่เป็นซอกนั่นๆนะ บังเอียด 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 โตอยู่ประโดเลย อยู่ข้างในอยู่ข้างใน หมายนี้นะครับสนใจ ทักหาบังเอียดได้เลย ดูนะวอดกลางลำวันนั้นจะเอายังไงทุกคน ทุกคนมีแผนจะเอายังไง ทุกคนจะมีแผนจะเอายังไง ทุกคนจะมีแผนเอายังไงถ้าไม่ทำแบบนี้ รามลงล่าง เราเสียเปรียบมันอยู่ที่แบบนี้ เราเสียเปรียบมัน ฮึมดำบึด ทุกคนและตัวแก่ด้วยตัวนี้ ตัวแก่ด้วยทุกคน ตัวปะมันเลยกันตัวนี้ บอกว่าอืม สีคว้าด้วยอืม อืม ดูทุกคน คว้าเลย ไม้เก็บแล้ว บังเอียดเรียกแล้ว เรากำลังมันอยู่เลยบังเอียดดือ เรากำลังมันอยู่เลย วอดปลากัดไหมทุกคนนี่ นี่อยู่กลางๆ อืมจัดจัด ส่งท้ายไม่ได้เลย แม่ส่งท้ายอยู่ สัญชาตญาณปลากัดพอน้ำกระเพื่อม มันก็ตกใจเหมือนคนนะครับ มันก็เหมือนสัตว์อื่นๆนะครับทุกคน พอมีการเคลื่อนไหวอะไรมันก็ ส่วนมาก อ่ะเริ่มหมดแล้วฝั่งนี้ ไปเราทยอยกลับวะเดินหาควงปิดฉาก สักอัน โอเคเรามาดูของบังเอียดเห็นว่าบังเอียดว่าตัวใหญ่จังวะ บังเอียด ล่อหมดแล้วเหรอฝั่งนี้
โยวัครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมวันนี้
เอาเปิดแล้วเรา ตายเลยเปิดกี่คลิปแล้ว
บอกเลยคลิปนี้คือหนุกแน่ไว้ อี พี นี้ทุกคน ไปกันต่อหลังจากที่เมียเจอแหล่ง
ไป ไปกันต่อให้เรา
มันแหล่งพ่อพันธุ์นี่เลย
ไหนดูพ่อพันธุ์ทีดิ ดูโอ้โอ้ดูพ่อพันธุ์บังเอียดทีดิ
นี่เดี๋ยวให้ดูปลาก่อน นี่ก่อน
มาทุกคนเรามาดูพ่อพันธุ์บังเอียด
นั่นไงเจอพ่อพันธุ์
ไหนอะพ่อพันธุ์
นี่นี่ตัวตัวตรงเดียวไปเลย
ตัวนั้นไหน ตัวนี้อะ
โอ้
โอ
ย่อยทุกคนเล้ยนี่
พ่อพันธุ์บังเอียด
โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ตามแรงกันต่อว่ามันจะได้ ของแท้ไหมย่อยมั้งกะ
ใหญ่
โอ้โหทุกคนดู จากหลายคลิปแล้วแต่มันยังไม่หลอกเพราะว่ามันทั้งข้าวทุกคนร้อยนี่มันมันนี่ทุกคน
อืม โรยนี่โรยไหมนี่โรย มันนี่อืมเลยนี่ของเรา
ไปกันต่อ เฮ้ยของจ่านี่นี่ของจ่าในถุง
อืม อ่าเต็มเจ๊กๆเลย
เป็นแจกไปกันต่อ
โอเคไปกันอ่าไปกันต่อ
ไปกันพึ่งเลย
ลาไปก่อนทุกคนคลิปนี้
เวลาเลยเหรอ่ะอย่าลาก็ได้
คลิปที่สามเดี๋ยวเราถ้าว่ามีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูคลิปที่สี่
ตายเลยโอ้พวกของให้เราจ้า
ไปเลยทุกคน
เงินพวกของให้เรา
ลาไปก่อนสวัสดีครับ